แหวนไมล่ามาแล้วว่าจะลองขนาดไหนนะฮะ แหวนไมล่าไอตัวนี้เป็นผ้าซับมันจะมีหลายเบอร์เดี๋ยวผู้รายงานก็ ขอด้านหน้า นี่ออกมาก่อน น่าจะลองใส่ด้านหน้าน่าจะได้อยู่ ว้าวตัวนี้ใส่ไม่ได้เพราะตัวเล็กไปเพราะมันสิบแปดนิ้ว มันสิบแปดนิ้ว ไม่ได้ ตัวนี้ได้ เดี๋ยวนะครับขอดูแหวนก่อน แหวนไมล่าก็มีหลายเบอร์นะฮะต้องดูว่า มันจะได้ขนาดไหนนะฮะก็ต้องใส่ไป สามสี่ตัวก่อน พอดูแล้วมันต้อง ใส่ตรงด้านหน้า หรือด้านหลังนี่แหละครับ ต้องใส่เข้าไป เพราะว่าจังหวะมัน จังหวะมันนี่ไป ครับมาดูก่อนนะครับ ลองใส่เข้าไปใหม่ทีนี้ ได้ไหม เออ ก็น่าจะได้อยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าน่าจะได้อยู่ เห็นไหมฮะ มันดูกล้องเห็นหรือเปล่าเพราะต้องต้องซูมให้ดูแล้วเห็นไหมนะ ก็ต้องคอยซูมให้ดูมันจะอันนี้อยู่ ตรงขอบเนี่ยมันจะต้องพอดี นะฮะตรงขอบทุ่น ขอบทุ่นจะพูดยังไงเนาะ เนี่ยครับ ต้องให้อยู่ระหว่างขอบตรงเนี้ย ที่สีขาวนี่อย่าให้เลยนี่มาประมาณขนาดนี้นะฮะให้สีขาวนี่ก็ต้องให้ให้เสมอกับขอบตรงเนี้ยฮะขอบที่เป็นทุ่นแม่เหล็กนี่ฮะ ก็ลองด้านหน้า ลองด้านหน้าไปแล้วก็ได้อยู่โอเคลองด้านหน้า ก็ได้นะครับ น่าจะพอดี คือถ้าไม่พอดีหรือถ้ามันนี่ไปแล้วมันจะทำงานแล้วมันจะมีปัญหา นะครับ ตัวนี้ก็โอเคครับ เป๊ะ ได้ อ่า ทีนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็คงไม่ต้องเพราะว่าอันนี้เราด้านหน้าแล้ว นี่ก็ต้อง mark ไว้นะครับ ผู้รายงานก็จะ mark ไว้ว่าอยู่ตรงไหนจะได้รู้นะครับ ไม่งั้นเข้าออกไม่นี่ก็จะมีปัญหา ต้อง mark ไว้นิดหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็ โยกดู โอ้ ก็ยังเยอะอยู่นะ ช่วงจังหวะ ชักนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะไปเนี่ย เวลามันจะมีปัญหาเดี๋ยวผู้รายงานเดี๋ยวนะ ต้องลองด้านหลังอีกหน่อย ต้องลองด้านหลังอีกหน่อย สี่ตัว สามสี่ตัวฮะ ใส่ไป แล้วก็มาจังหวะโยกดู ลองดู อ่า ก็อย่างนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่มากมายก็ประมาณขนาดเนี้ย ก็น่าจะได้อยู่ อย่าให้มันอันนี้ไปนะฮะ อย่าให้เยอะไป เยอะไปก็เดี๋ยวข้างนั้นข้างในตัวหนึ่งได้เป็นยังไงดู ไม่ได้ งานก็จะเอา น้ำมันใส่นิดหนึ่งก็ให้มันหล่อลื่นนะครับ ให้หล่อลื่น ด้านหลังด้วย ในการหล่อลื่น ชูโอเค ปลดคอ อ่ะ อ่า ประมาณให้อยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ อ่า ทีนี้น็อตขัน น็อตขันเลยได้แล้ว น่าจะได้แล้ว น็อตก่อนนะครับ น็อตก่อนนะ เครื่องมือก่อน เครื่องมือนะ เครื่องมือแล้วลองดูก่อนนะครับผม ผู้รายงานก็กำลังขันก่อน ก็ต้องหาที่ใส่ไว้ให้ดีนะครับน็อตเวลาหาจะได้หาง่ายๆนะครับ ถ้าใส่ไม่ดีหาไม่ได้ก็หายอีกมันก็จะมีปัญหา ก็ต้องทำด้วยใจเย็นๆครับพัดลม ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าเราทำก็ต้องใจเย็นๆ หมุนก็อย่าเพิ่งให้ตึงนะครับอย่าเพิ่งให้แน่น ก็ค่อยเอาไขควง ย้ำเข้าไปอีกทีนึง นะครับหมุนทั้งสี่ด้านแล้วไขควงย้ำไปอีกทีนึง เราก็ค่อยจับดูว่าเป็นยังไง อืม ครับผม ลองดูที่ว่า จับดูที่นี่ แล้วก็เขย่าดู โอเค อย่างเงี้ยถ้ามันแน่นไปเราค่อยว่าอีกทีนึงคือจังหวะโยกมันก็มันจะได้มีจังหวะโยกนะครับ ลองดูเขาเคาะนิดนึง ค้อนตีตรงนี้นิดนึง ที่ตีเนี่ยคือเพื่อว่าให้มันเข้าล็อกมันนะครับ เบาๆนะฮะอย่าแรงนะครับ เพื่อให้มัน เพื่อให้มันเข้าล็อก เพื่อให้มันเข้าล็อกมันจะได้นี่ดีนะครับทีนี้ หมุนดูก็ ได้อยู่ เดี๋ยวผู้รายงานจะลองประกอบต่อไฟดูว่า มันจะโอเคไหมนะครับ น้ำมันหยอดเผื่อไว้หน่อย เพราะว่าของเดิมมันฝืด น้ำมันหยอดพัดลมไว้หน่อย ก็สั่งพันจากทางพี่ชาตรีที่ระยองนะฮะมอเตอร์พี่เขาก็ บริการดีอยู่นะ พี่ชาตรีทำมาหลายตัวแล้ว ถ้าไปแถวบ้านหม้อก็ได้แต่ว่าผู้รายงานไปหาที่จอดรถลำบาก ตรงบ้านหม้อหาที่จอดรถลำบากมาก ที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก ก็โอเคนะครับเลื่อนดี ได้อยู่ เสร็จแล้ว เก็บของนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะที่บ้าน ผู้รายงาน อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึง ครับร้อนอบอ้าว ครับซ่อมพัดลมก็เป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆได้นะครับซ่อมพัดลมครับก็ขึ้นอยู่ว่า ก็ไม่ยากหรอกครับก็ให้มีความรู้เกี่ยวกับระบบไฟ นะฮะสายเอ็น สายลายสายนิวตันมีระบบไฟนิดนึงให้รู้ก็ไม่มีเพราะว่ามันก็จะมีอยู่สามเบอร์ สีขาวสีสีดำสีขาว สีออกอะไร ม่วงแล้วก็สีแดงของฮาตาริก็จะมีตรงนี้นะฮะ ดำขาว แดงก็จะเป็นเบอร์ของมันอยู่เราดูตามเบอร์ ส่วนตัวนี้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 ก็จะเป็นตัวสายแคปสายคาปาสายแคปสายคาปาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดแปด นะฮะ เราจะเอาขั้วไหนต่อก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีบวกไม่มีลบตัวนี้นะฮะแต่นี้มันเสียก็ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแคปตัวใหม่ตัวเข้าไปนะฮะเพราะแคปของเดิมมันเสียค่ามันอ่อนนะครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เดี๋ยวที่นี่ก็เป็นฐานมันผู้รายงานจากนี่ก่อนนะครับยังไม่ประกอบจะลองระบบไฟดูก่อนว่าเป็นยังไงว่าจะแรงไหม ก็คือ จะอันนี้ไปก่อนนะครับผม ว่ามันจะโอเคไหมนะครับ